เอาไม่ใช่ใช่ไหม
อะไรวะ งงอ่ะครับ
ไม่สัมภาษณ์แล้ว
พี่ก็พอพี่พิจิตรกลับมาก่อน เห็นบอกว่าเขินเบอร์แรงไปเจอมินนี่
เขินเบอร์แรงไปเจอมินนี่เหรอครับก็ดีใจครับผมดีใจเพราะว่าแบบพี่มินนี่อย่างเงี้ยเขาก็เป็นแบบว่าศิลปินระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยพอเราได้เจอเขาเรารู้สึกว่าเอ้ยเหมือนเราก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นครับ
จริงๆวันนั้นเราเขินจริงป่ะเห็นบอกพี่หูดงหูแดงไปหมดเลยอะไรเงี้ย
หูแดงเขินไหมก็เขินนะครับหมายความว่าเราไม่เคยเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยเคยฟังเพลงเขาไงแบบว่า Super Lady อะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งแบบว่า Queen Card อย่างเงี้ยครับผมก็ได้ฟังมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยพอได้เจอตัวจริงก็แบบพี่เขาน่ารักมากๆครับผมแล้วก็ได้ทำ challenge กันด้วยเล็กๆน้อยๆครับ
แล้วมีโอกาสได้พูดคุยกันว่ายังไงบ้าง
ก็ถามเขาว่าแบบว่าเป็นไงบ้างอยู่แบบอยู่มากี่แบบมาอยู่กี่วันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมก็แบบทั่วไปแหละครับไม่ได้แบบว่าลงลึกอะไรมากมายครับ
นี่ตัวพีเองมีโอกาสได้ติดตามผลงานหรือชื่นชอบผลงานอะไรเขามาบ้าง
ก็ได้ดูเป็นตัวเพลงของทาง G-IDLE เนี่ยแหละครับผมหลายๆเพลงเลยแล้วก็ได้มีโอกาสแบบติดตามแบบผ่านแบบโซเชียลต่างๆที่เวลาแฟนๆเขาถ่ายมาแล้วก็แชร์อะไรอย่างงี้ครับผมก็ได้มีโอกาสดูด้วยครับ
เห็นแบบว่ามีดองชงดองแชทกันคืออะไร
ลองไลน์ลองไลน์
ใครดองไลน์อ่ะ
เออดองไลน์อะไรกันอ่ะ
พี่ดองไลน์มินนี่เหรอพี่มินนี่เหรอ
เขาดองไลน์หนูหนูลองดองไลน์เขานะ
คือทุกวันนี้หนูยังไม่รู้เลยพี่ว่าหนูดองไลน์อะไรใครไปบ้างคือหนูก็คือเป็นคนไม่ค่อยแบบตอบอะไรอย่างเงี้ยครับสมมุติแบบเวลาเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ลืมบ้างหรือไม่ก็แบบ คือทำอย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ตอบไลน์อะไรใครเลยครับ
แฟนๆบอกว่าชอบตอนพีพีอยู่กับมินนี่เพราะว่าได้เห็นอีกมุมที่แบบเป็นมุมหล่อๆ
มุมหล่อๆไม่มันก็มีแบบว่าหลายมุมไงคนเราก็ต้องมีหลายมิติอะไรอย่างเงี้ยหล่อบ้างสวยบ้างเศร้าบ้างสุขบ้างครับผมเซ็กซี่บ้าง
อ่า เขาไปออกรายการร้องเพลงช่องพี่โตมา
ช่องพี่โตครับผมเป็นโนใน
เอาเป็นไงมาฮะแต่ต้องไปร้องสดๆกับเปียโนอย่างนั้น
กดดันนะครับกดดันมีการแบบว่าไปซ้อมก่อนแบบ2-3รอบเลยครับผมเพราะว่าแบบเหมือนพี่เองก็ติดตามพี่โตตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วตั้งแต่แบบอ่านปากของฉันนะว่ารักเธออะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วพี่เขาก็ดังมากๆด้วยอะไรเงี้ยแล้วศิลปินแต่ละคนที่ไปออกช่องเขาอะไรเงี้ยก็เป็นศิลปินแบบรุ่นพี่ทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยที่ร้องเพลงเก่งๆครับผมก็รู้สึกว่าเออตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็กดดันนิดนึงแต่พอไปอะไรอย่างเงี้ยเจอทีมงานพี่ๆเขาเจอตัวพี่เขาเองอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าโอเคแบบเออสนุกมากๆเหมือนแบบเราก็ได้อีกหนึ่งประสบการณ์ด้วยที่แบบเหมือนตัวเราเองก็ได้ไปร่วมทำงานกับศิลปินอีกท่านหนึ่งที่แบบพี่เขามีความสามารถมากๆแล้วก็เก่งมากๆด้วยครับ
ตอนเขาติดต่อมาอย่างไงพี่ตอนที่เขาโทรมาชวนว่าเออทีไปมาช่วยออกช่องเขาหน่อย
เหมือนตอนนั้นเจอกันที่งานอีเวนต์สักอีเวนต์หนึ่งเนี่ยแหละครับผมแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยพี่ๆอยากมาไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าได้สิพี่เดี๋ยวแบบพี่ทำเพลงใหม่เสร็จตอนนั้นยังทำเพลงไม่เสร็จเลยนะครับเดี๋ยวทำเพลงใหม่เสร็จเดี๋ยวไปออกด้วยครับ
ทีนี้มันเป็นเวอร์ชันเปียโนเนอะมันต้องมีการปรับการร้องเปลี่ยนปรับปรุงกัน
ก็มีนะครับจริงๆมีการซ้อมกับพี่โตก่อนด้วยก่อนที่จะแบบอัดจริงอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจะได้ดูจังหวะกันด้วยพอมันเป็นเปียโนอย่างเงี้ยดนตรีมันก็คนละแบบอะไรเงี้ยวิธีการร้องก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปด้วยอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยการแบ่งท่อนหรือว่าเมโลดี้อะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งคีย์ที่เราต้องเลือกกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ค่อนข้างยากครับ
ยากมากขึ้นขนาดไหนพี่
ก็ยากขึ้นก็ยากอยู่พอสมควรนะครับผมเหมือนแบบว่าเหมือนตอนนั้นที่แบบพีได้มีโอกาสไปร้องกับวงออเคสตราอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยกับเปียโนเดี่ยวๆอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งด้วยครับ
ติดใจไหมครับอยากเอามาใส่ในซิงเกิลใหม่อะไรอย่างเงี้ยไหม
ติดใจไหมก็น่าสนใจนะครับผมพี่ว่าก็เป็นแบบเป็นอีกกิมมิคหนึ่งที่ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยที่กับการร้องเพลงกับเปียโนหรือว่าจริงๆแบบถ้าจะมีแบบกีตาร์แบบอะคูสติกตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็น่าสนใจครับ
อย่างพี่กิ้งเขาเคยไปออกมาก่อน
พี่กินคือใครอ่ะพี่หนุ่ม
อ๋อ
เขากลับมาจากเมืองจีนเขาจำหนูได้ปะเนี่ย
อ่า
จะเปลี่ยนไปหรือเปล่า
อ่า
เราเห็นไหมเราเห็นเขา
ที่มันเขาเคยไปออกเราได้มีการถามกันว่าเอ้ยเป็นยังไงต้องเตรียมตัวอะไรยังไงไปยังไง
ก็เราอยู่ใน process ที่เขาเต็มตัวตลอดแหล้วครับผมจริงๆแบบทุกๆครั้งที่แบบได้ร่วมงานกันอะไรเงี้ยก็จะถามตลอดว่าแบบว่าเป็นไงซ้อมถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ตั้งใจซ้อมมากครับช่วงที่เขาหายไปนี่ก็คือแบบอีเวนต์เสร็จไปซ้อมวันพักก็คือไม่ได้พักไปซ้อมอะไรเงี้ยคือแบบบิวกิ้นเขาก็ตั้งใจกับโปรเจกต์นี้มากๆครับผมแล้วก็ยังมีอีกหลายๆเมืองเลยที่เขาจะไปด้วยครับ
อย่างความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างพอเราเห็นแบบว่าเขายิ่งใหญ่นะตอนนั้นมันยิ่งใหญ่
และมีโอกาสได้เห็นภาพแล้ว
โอ้ดีใจครับดีใจมากๆดีใจแทนเขาเลยแล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวบิวกิ้นมากๆครับผมที่มีคนรักเขาเยอะขนาดนั้นแล้วก็ดีใจที่แบบเหมือนแฟนๆทุกคนให้การ
มาก
support เขาอย่างดีมากๆครับ
แต่เขาก็ไม่ลืมพีเนาะเขาบอกแฟน
เขาลืมแล้วหรือเปล่าพี่หนุ่ม
<laughs> คิดถึงอยู่
กลับมาเรียกบิวกิ้นน่ะจะหันหรือเปล่า
อ่า เขาเรียก
อะไรคะ
เขาเรียกอะไร
ท่าน
ใช่
ท่านคุณท่าน
คุณท่านบิวกิน
แต่เขาบอกว่าให้ทุกคนช่วยตะโกนเรียกพีพีเดี๋ยวเขาจะอัดคลิปมาให้พีดูนะ
อ๋อเหรอครับผมก็จริงๆเห็นแล้วใน
เออ
X ใช่ไหมครับที่เขาแชร์กันครับผม
เป็นไงบ้างพอ moment ได้มีความรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนกับเขาก็ยังไม่ลืมเราแบบว่าเขาเคยทำงานมาด้วยกันอยู่มาด้วยกันตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ก็ดีใจครับดีใจที่แบบว่าเหมือนไปทุกที่อะไรเงี้ยเขายังนึกถึงเรามันก็เหมือนกันครับผมเวลาแบบว่าสมมติมางานนี้อะไรเงี้ยมากับเลสพี่ก็ยังคิดถึงเขาอยู่ครับเพราะว่าแบบก็ปกติมาคู่กันตลอดไงครับเลส
แต่เสียงตะโกนแฟนคลับที่นั่นดังมากเลยนะ
ดังมากดังมากดีใจแทนเขาจริงๆครับผมแล้วก็แบบยิ่งใหญ่มากๆงานก็คือแบบโหคนแบบมากกว่า30,000คนเลยอย่างเงี้ยที่แบบรักเขาแล้วก็ไปให้การ support เขาผมดีใจดีใจแทนเขาจริงๆครับ
แต่เสียงเรียกพีพีก็ไม่เบาเหมือนกัน
ก็เดี๋ยวพี่ก็อาจจะไปมั้ง
อ่า
อาจจะมีแบบขึ้นไปเซอร์ไพรส์เลยเรียกปุ๊บขึ้นปั๊บเลย
เมื่อไหร่อ่ะ
<laughs>
ก็เดี๋ยวรอติดตามครับผมจริงๆก็มี
เออ
plan เหมือนกันครับว่าเดี๋ยวจะไป ไม่รู้พูดไม่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผม
แต่เห็นพลังความรักพีพีที่นั่นเป็นไงบ้างครับพี่ความรู้สึกของเราที่คนที่แบบยังเรียกคนเรียกเราแบบสุดเสียงเสียงดังกระหึ่ม
จริงๆได้มีโอกาสเห็นตั้งแต่ว่าเวลาไป music festival ต่างๆแล้วครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเออดีเราไม่คิดเหมือนกันเนาะหมายความว่าตัวพีเองพีไม่เคยคิดเหมือนกันว่าตัวพีเองจะเดินทางไปถึงตรงนั้นได้ที่จะแบบมีแฟนๆมาดูเราเป็นแบบเป็นหมื่นๆคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจมากกว่าครับผมที่แบบเหมือน ถึงเขาจะอยู่ไกลอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเขายังให้การ support เราถ้าจริงๆตัวเราเองเราก็พยายามจะพัฒนาพยายามจะทำงานผลงานออกมาให้มันดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้น push standard ตัวเองให้มันมากขึ้นมากขึ้นให้ เหมือนเป็นการตอบแทนเขาแหละครับผมให้แบบว่า return สิ่งนี้กลับไปเป็นความสุขให้กับพวกเขาครับ
พี่เคยคุยกับพี่ไหมว่าเราเคยลงภาพนี้ไว้ให้กันไว้ ภาพที่แบบเคยเป็น
คือถามว่าเคยคิดไหมว่าจะไปไกลแบบว่าแบบมีแฟนๆเยอะขนาดนี้เอาจริงๆไม่เคยคิดครับผมพี่กับกินทั้งคู่ตั้งแต่แบบเริ่มแรกเลยที่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มมาจากแบบว่าก็เป็นเด็กมัธยมธรรมดานี่แหละครับผมไปเรียนพิเศษแล้วไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบวันหนึ่งจะเดินทางมาถึงตรงนี้ได้แล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆอย่างตัวพี่เองอย่างเงี้ยพี่ยิ่งไม่คิดเลยว่าพี่รู้สึกว่าแบบเมื่อก่อนคือแบบเป็นคนขี้อายอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแบบไม่คิดมาก่อนเหมือนกันว่าแบบเออวันนี้จะแบบมีแฟนคลับที่รักเรามากทั้งคู่ทั้งสองคนครับผมมากขนาดนี้ครับ
มีโอกาสโทรไปแสดงความยินดีกับเขายัง
ได้มีวิดีโอคอลไปครับผมก็ไปยินดีกับเขาแล้วครับ ก็เห็นก็ จบคอนเสิร์ตปุ๊บก็เมาเลย
<laughs> เมาอะไร
เมาความสุข
อ่า
เมาความสุขครับผมที่ได้รับจากแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เวทีเขาแบบฮึบๆคนเดียวตอนนั้นแบบตกใจไหมมีแบบเขาฮึบจะร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
เขาจะร้องไห้
ตกมันตกใจไหมคะ
ก็ เขาคงดีใจมากๆแหละครับผมมันคือความแบบมันน่าจะเป็นน้ำตาแห่งความสุขมากกว่าครับเหมือนทุกๆครั้งเหมือนอย่างคอนเสิร์ตเดี่ยวที่เขาผ่านมาที่แบบคอนเสิร์ตที่ Impact ครับผมก็พี่ว่าเขาคงดีใจมากๆแล้วเขาก็คงไม่คิดมาก่อนเหมือนกันเหมือนตัวเขาเองมันก็เหมือนความฝันของเขาได้เป็นจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ยในสิ่งที่เขาได้ฝันไว้ครับผมดีใจมากๆครับ
รู้สึกยังไงที่แบบว่าเราแบบว่าจับมือไปด้วยกันจับมือประสบความสำเร็จไปด้วยกันด้วย
ก็ ขอบคุณเขาแล้วกันครับขอบคุณเขาที่ยังอยู่ด้วยกันอยู่ทุกวันนี้ครับผมก็อยู่ด้วยกันมา8ปีแล้วครับยังอยู่ด้วยกันคอย support คอยเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็มีอะไรก็คอยช่วยเหลือกันในทุกๆเรื่องแล้วเขาก็ยังน่ารักกับพีเสมอครับในทุกๆเรื่องเลยคอยอย่างตอนที่คุณแม่ป่วยอะไรเงี้ยบิวกิ้นก็ช่วยเหลือเราเต็มที่หรือแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเขาก็ยังคิดถึงเราอยู่แบบคิดถึงพีอยู่ตลอดอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจครับดีใจที่ได้มีโอกาสรู้จักเขาแล้วก็ขอบคุณเขาที่ยังอยู่ข้างกันแล้วก็คอย support กันตัวพี่เองพี่ก็จะอยู่คอยอยู่ข้างๆเขาแล้วก็คอย support เขาอยู่ตรงนี้เสมอครับ
แล้วเราจะได้เห็นภาพคอนเสิร์ตของพีแบบนั้นไหมที่ยังไงคะ
ก็รอดูใน plan แล้วกันครับผมก็มีคุยกันอยู่คุยกันไว้บ้างแหละครับแต่ว่าก็เป็น phase ของทางบิวกิ้นก่อนก็ต่อจากนี้ก็เดี๋ยวถ้าจบลงปุ๊บก็เดี๋ยวจะรอประกาศแล้วกันครับ
ขอแอบแซวที่บอกว่าเพลงเนี่ย มีน้องมาร์คคริส
น้องมาคริส
ยังไงเอ่ย
น้องมาคริสเป็นความรัก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเปิดประเด็นอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เป็นความรักเป็นเรื่องของรักแท้
อ่า
พี่เชื่อในเรื่องของบุพเพสันนิวาส
อ่า
มันเลยทำให้พี่ได้มาเจอกับมาคริส
เราจะได้มีโอกาสเห็นแบบว่า ร่วมผลงานเพลง featuring หรืออะไรกับน้องมาร์คคริสบ้างไหมคะ
ได้เลยครับเดี๋ยวพี่พูดตรงนี้เลยว่าพี่ยง
อ่าพี่ยง
ในฐานะที่พี่ก็รู้จักกับพี่ยงมานาน
อ่า
พี่จะต้องออกซิงเกิลคู่กับมาคริสเท่านั้น ไม่งั้นพี่จะซื้อบริษัททาดา
เอางั้นเลยเอางั้นเลย
และพี่จะเปลี่ยนชื่อเป็นดาทา
อ่า
ครับผม
จริงๆแล้วพี่กับน้องเขามีความสนิทสนมกันมากน้อยขนาดไหนอะครับ
ก็คุยกันครับคุยกันครับปกติเนี่ยแหละครับเป็นพี่น้องกันแล้วก็สนิทกันเหมือนว่าพอเราได้มีโอกาสไปร่วมงานกับตั้งแต่ 789 Survival แล้วอะไรอย่างเงี้ยน้องๆหลายคนก็น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยครับผมแล้วก็อย่างมาร์คคริสอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะมีแบบว่าอะไรหลายๆอย่างที่มันคล้ายกันมั้งเวลาแบบเหมือนเราพูดแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันคลิกกันจังอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผมก็เลยสนิทกับน้องมาร์คคริสด้วยน้องอโปอย่างเงี้ยก็สนิทด้วยครับผม
งั้นเดี๋ยวเตรียมไปให้กำลังใจเดบิวต์ของอโปไหมคะกับได
เออ
ได้ครับก็เดี๋ยววันที่ 19 ใช่ไหมครับผมฝากทุกคนไปให้กำลังใจน้องๆวง DICE ด้วยครับกำลังจะเดบิวต์กันครับผมก็ยังไงก็ฝากไปให้กำลังใจด้วยครับ
ที่อีกหนึ่งเรื่องวันก่อนเจฟเขาขิงว่าเขาแบบได้ใจเอบิเกล เขาขิงเราว่าเราต้องพยายามให้มากกว่าเพื่อได้ใจ
เพื่อให้ได้ใจอาบิเกล
อาบิเกลใช่
รอก่อนเถอะพี่เจฟ ศึกนี้มันไม่จบง่ายๆหรอก คิดหรอพี่เจฟอ๋อ
ได้
ลมพัด
ลงมานะ
ไม่เป็นไรลูกช่วยได้เอาเลยลูก
ไม่เล่นละ รอให้พี่เจออาบิเกลก่อนเถอะสักวันอาบิเกลจะต้องรักพี่
เราจะมีอะไรเป็นชนะใจน้องไหมคะ
เออ
อะไรนะครับ
เอาอะไรเป็นชนะใจ
วันนั้นน้องพูดถึงเรื่องของไก่หรือไม่ก็จะช้างอะไรสักอย่างอยู่
เอาซื้อช้างให้
เจอกันแน่ตุ๊กตาช้าง
แต่วันนั้นเขามีร้องเพลงแบบ Baby Shark เรามีร้องเพลงอะไรข่มเขานิดนึงไหมเออ
เราร้องเพลงข่มอะไรเราจะร้องเพลงเสนอตัว
อ่าใช่ใช่เราต้องเสนอตัวสิลูก
เพราะเราจะขายของตรงนี้เลย
เอ อ อ่ะเสนอตัวเป็นไงบ้างตอนนี้ยอดทะลุล้านวิวไปเลย
ล้านวิวไปแล้ว
ดีใจครับดีใจมากๆก็เป็นซิงเกิลที่ 4 ของพี่ครับผมที่ปล่อยมาผ่าน PP Krit Entertainment ครับ feedback ก็ค่อนข้างดีเลยแล้วก็มีคนไปเล่น Challenge ใน TikTok เยอะแยะมากมายครับผมแล้วก็วิวก็ทะลุล้านวิวอย่างที่พี่หนุ่มบอกแล้วครับ
เขาบอกไปเร็วมาก success เร็วมากสำหรับ
ดีใจครับดีใจมากๆเพราะว่าตั้งใจมากๆจริงๆแบบดีใจแทนทีมงานมากกว่าครับผมทีมงานก็ตั้งใจกับโปรเจกต์นี้ไว้แบบเยอะมากๆครับแล้วก็ feedback พอ feedback ที่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบก็รู้สึกหายเหนื่อยครับหายเหนื่อยแทนทีมงานด้วยครับ
หายกดดันแล้วยังตอนแรกทีก็กังวลมากพอสมควร
ก็กังวลเพราะว่าแบบเหมือนเราก็พยายามทำสิ่งใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมพี่หนุ่มแบบอยากรู้ว่าแบบ feedback จะเป็นยังไงคนจะแบบเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบ feedback มันดีแฟนๆให้การตอบรับที่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกหายเหนื่อยครับ
มันมีไวรัลที่แบบพอเปิดเพลงขึ้นมาแล้วคนวิ่งออกมาวิ่งเป็นแบบ
ใช่เหมือนแฟนๆแบบไปทำโปรเจกต์กันครับผมแล้วก็แบบเหมือนเปิดเพลงรวมตัวกันมาเต้นอะไรอย่างงี้ก็ดีใจครับขอบคุณมากกว่าขอบคุณแฟนๆที่แบบเหมือนแบบตั้งใจ
ค่อยดีละ
พี่ไม่พอใจเหรอ
ไม่เขาอยากเต้น
อันนี้ช่องไหนอะ
เขาอยากได้เสนอตัว
อันนี้พี่จากช่องไหน
เพียงแค่ไหนไม่พอใจ
พี่เต้นแล้วใช่ไหมมาเต้นด้วยกันตรงนี้เลย
เออ เออ
ครับผมนั่นแหละครับก็ดีใจขอบคุณครับขอบคุณแฟนๆมากกว่าครับ
อ่ะ
ฝากผลงาน
ฝากผลงานเพลงอีกรอบค่ะเสนอตัว
ได้ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับซิงเกิลใหม่ของพีนะครับเสนอตัวนะครับยังไปดู MV กันได้นะครับผมที่ YouTube Channel PP Krit Entertainment ครับแล้วก็ฟังเพลงนี้ที่ Streaming ทุกช่องทางครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับไปเล่น Challenge กันใน TikTok ครับและสุดท้ายนะครับฝากด้วยครับ Lay's Smile Your Way ยิ้มใน way คุณครับ
โอเคขอบคุณค
ครับ
ขอบคุณค่รับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ
อ่ะอันนี้ก่อนเลยลูก เอาอย่างนึงสอง